สายชิลห้ามพลาด เปิดแล้วครับ เช็คอินที่ใหม่ที่นครชัยศรี เรียกว่าเป็นร้านนั่งห้อยขา at นครชัยศรีนะครับ วันนี้ครับพาเพื่อนๆ มาชิมก๋วยเตี๋ยวเจ้าเด็ดครับที่นครชัยศรี ใครที่ยังไม่เคยลองกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆแบบนี้ วันนี้ครับลองเดินทางมาดูนะครับ จากกรุงเทพเดินทางมาประมาณ สี่สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมง ที่จอดรถสบายสะดวกกว้างขวางบรรยากาศดีดีนะฮะ แล้วก็มีริมน้ำเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับ ส่วนก๋วยเตี๋ยวนั้นเนี่ยชามเนี่ยเขาทำด้วยหมูเด้ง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 เลยนะครับ แล้วก็อาหารเนี่ยรสชาติค่อนข้างใช้ได้ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบเรื่องของความหวานเนี่ยก๋วยเตี๋ยวที่นี่จะมีออกไปทางหวานเล็กน้อย จะสั่งเป็นเกาเหลากินกับข้าวเปล่าก็ได้ บรรยากาศดีครับ แล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะทีเดียว แล้วก็อากาศไม่ร้อนเลยนะครับ ลม